โอ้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 เฮ้เฮ้เฮีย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  เฮียจังเลยอ่ะเออเออเอออ่ะเออโอ้ย เฮียเฮียมือมุกมันบาทาโวยโวยโอ้ยโอ้ย มึงมองหน้ากูทำไมโวยโอ้โหพี่อยากโดนอะไรโวยผมไม่มีอะไรจะบอกพี่เลย โอ้ผมไม่มีอะไรจะบอกแค่ปากกับมือเท่านั้นนะโวยอ่ะโอ้อ่ะโอ้โอ้โอ้ยมันมันเป็นอย่างนี้นะโวยพี่พี่อย่ามองหน้าผมนะนะโวยเดี๋ยวผมมีมันกวนนะโวยถ้าไม่มันรอยมามานะโวยถ้ามาผสมบอกพองทำไมมือมือมุกมานะโวยถ้าบองมันกวนโอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่พี่พี่ขับรถให้ดีนะโวยอย่าขับรถแบบกวนนะโวยจะมีผมมันจะกวนโอ้ยโอ้ยสมองนะโวย ผมเขาบอกพี่ขับรถจะเปิดเตรใส่ผมนะโวย โอ้ยอย่าเปิดใจเตรผมนะโวยเขาบอกหมดกำลังมันเตรโวยเบียมันนะโวยแม่มองมองมันเกิด ตะโปกโอยนะโวยและทำมานรกนะโวยพี่พี่จะตบกันอย่างนี้เลย โอ้โอ้โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้โอ้โอ้โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้คนไทยดีดีดีมันอย่างนี้จะนี่อย่างไรยังไงโว้ย เป็นทางดีๆโอ้โอ้โอ้ยเปิดเตรทำไมกันนะโว้ยโอ้โอ้โอ้ยเปิดเตรผมมันตกใจโว้ย ผมไม่ถูกเลยมันงงนะโว้ยนะนะพี่เอ้ยไม่ดัง ไม่ได้ตั้งใจจะโว้ยดีจริงๆโว้ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยเปิดเตรทำไมโว้ยผมไปไม่ถูกเลยมันงงจังโว้ยนะพี่เอ้ยต่างคนตรงตรงไม่ได้โว้ยดีจริงๆโว้ยคนไทยนี่โว้ย งงจริงๆโว้ย